โอ้ FC ครับ วันนี้ครับ มาดูยายแหลมพูดสิครับ ไม่รู้ว่าจะออกมาด่าขาหมูอีกหรือเปล่า จากใจยายแหลมครับ
จะเอาทุกเรื่องมาเป็นคอนเทนต์หรอกค่ะเรื่องราวในหมู่บ้านน่ะมันเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนนู้นตอนอะไรนี่อุ้นเราก็เห็นเยอะอ่ะ
อืม
เห็นเยอะเห็นการลงมาตรวจเห็นอะไรต่างๆนานา บางสิ่งบางอย่างนะคะ ความเข้าใจอ่ะ แต่ว่าแม่แหลมยืนยันอะไรได้อย่างหนึ่งนะคะเกี่ยวกับสวนยางน้อยน่ะ
เอาแล้วครับมา
ที่มีคนบอกว่า ไม่มีใครมีชื่อครอบครองนะมีนะคะมียืนยันว่ามีแน่นอน
อืม
การันตีได้เลยนะคะว่ามีคนครอบครอง สวนยางน้อยน่ะที่ป้ายานบอกว่าเป็นที่ไม่มีใครยึดครองถือครองมีค่ะมี ยืนยันว่า มีเจ้าของชัดเจนมีหลักฐานว่าใครเป็นเจ้าของครอบครองตรงนั้น นะคะในอนาคตถ้าเกิดอะไรขึ้น ก็หวังว่าถ้าไม่มีการหยุดไม่มีการอะไรนะคะก็หวังว่าจะรับผิดชอบอย่างที่พูดนะคะ
อ้าว
เพราะว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นนี่อันดับแรก เจ้าของที่มีชื่อครอบครองตรงนั้น จะต้องโดนสอบก่อน จะต้องโดนสอบก่อนนะ อธิบายไม่เป็น คือมีทำไมจะไม่มีนะคะใครๆก็รู้ ไม่เชื่อไปถามผู้ช่วยแจ๊ดดูสิคะ ถามผู้ช่วยแจ๊ดดูสิ ทำไมจะไม่มี ส่วนมากที่เขาถามอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีการขึ้น ไม่มีการเข้าร่วมโครงการคทช.ที่ตรงนั้นน่ะ
อ้าว อ้าว
เขาก็เลยไปดูว่าเพราะอะไรถึงไม่ได้เข้าร่วม
เดี๋ยว อ้าว ที่ตรงนั้นนะครับยายแหลมพูดแล้วนะครับว่านี่ไม่เข้าร่วมโครงการคช ไม่ได้เข้าร่วมโครงการคชก็ต้องปล่อยสละสิทธิ์สิครับ ถูกต้องไหมครับ อ้าว เกิดอะไรขึ้นครับแม่แหลมพูดแล้วนะครับว่าที่มันไม่เข้าร่วมโครงการคชอุ้ยอ้าย อ้าว
เข้าร่วมโครงการคทช.มันมีหลายประเด็น หลายอย่าง <coughs> ที่เขาต้องดู ที่แปลงนั้นน่ะ เป็นที่แปลงเดียวที่คนหนึ่งคนเป็นเจ้าของ คือคนที่เป็นแม่ เป็นเจ้าของ ไปเอามาจากไหนคะบอกว่าตรงนั้นเป็นที่รกร้างอ่ะไปถามใคร เจ้าหน้าที่ป่าไม้ตรงไหนเป็นคนบอกว่าที่ตรงนั้นไม่มีเจ้าของ นะคะบอกได้แค่นี้แหละค่ะ ถ้ายังไม่หยุดเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนะคะก็หวังว่าป้ายานนะจะรับผิดชอบนะคะถ้ามีคนที่เดือดร้อนจริงๆอันนี้แม่แหลมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะแม่แหลมไม่จำเป็นต้องขู่แค่เล่าให้ฟังในฐานะชาวบ้านคนหนึ่งที่ไม่อยากเห็น คนในหมู่บ้านตัวเองไม่ว่าจะเป็นใครเดือดร้อนคือคนในหมู่บ้านเราแล้วก็เป็นผู้สูงอายุผู้เฒ่าด้วยนะคะเป็นเจ้าของอ่ะ คือถ้าไม่หยุดไม่อะไรนี่มันก็เลี่ยงไม่ได้ค่ะเขาต้องเชิญไปสอบเป็นอันดับแรกก็คือคนที่มีชื่อครอบครองที่ตรงนั้น อันนี้อยากจะบอกไว้นะคะถ้ายังจะดำเนินการต่อไปก็ไม่ได้ว่าค่ะตามสบาย แต่ที่ผ่านมาเรากันนี่เพราะว่าเรารู้ว่าที่ตรงนั้นเป็นของใครถ้าจะมีการเดือดร้อนขึ้นมาเจ้าของที่มีชื่อครอบครองตรงนั้นน่ะ จะต้องถูกสอบถูกอะไรก่อน นะคะบอกไว้แค่นี้ อาจจะบอกว่าแม่แหลมขู่นี่ไม่ได้ขู่นะคะเพราะว่าแม่แหลมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับที่ตรงนั้น แต่ที่ผ่านมานี่ก็คือชาวบ้านเขารู้ว่าที่ตรงนั้นเป็นของใคร เขาไม่ได้รู้เหมือนป้ายานรู้นะคะ
เอ้า
ว่าที่ตรงนั้นเป็นของใครของใครอ่ะ
โอ้
เจ้าของเดิมคือใคร
เออ
มันมีชื่อชัดเจน
เออ
ซึ่งไม่ใช่นาเต ไม่ใช่นาเตเป็นเจ้าของเดิม ส่วนจะอะไรยังไงมีคลิปมีอะไรนั้นก็ว่ากันไปอีกอย่างหนึ่ง นะ บอกไว้ก่อนถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ รับผิดชอบเขานะคะ อย่าปล่อยให้เขาต่อสู้ลำพัง อันนี้ถือว่าเราบอกแล้วจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็แล้วแต่ ไม่ได้บังคับให้เชื่อนะคะ คือ มันไม่ ที่แกบอกว่าลักษณะเหมือนกับตรงพญานาคมันไม่ใช่นะคะ มันไม่เหมือนกันนะตรงพญานาคนะคือไม่มีใครครอบครองจริงๆไม่มีข้อมูล ไม่มีข้อมูลของคนที่ครอบครองอ่ะของคุณครูนะครอบคลุมไปไม่ถึงตรงพญานาค ถัดมาตรงนั้นน่ะเป็นของคุณครู แต่เลยไปตรงนั้นน่ะเหมือนกับ เวลาเขามา ปักเสาปักอะไรนั่นน่ะคือไปไม่ถึงชี้ไปไม่ถึงมันไม่เหมือนกันนะคะอันนี้ที่เป็นแปลงอ่ะ ไม่ใช่เฉพาะ ตรงนั้น ที่เดียวนะคะไม่ใช่เฉพาะสวนยางน้อยที่เดียวคือที่แปลงนั้นทั้งแปลงอ่ะเป็นชื่อคนคนเดียวครอบครอง ตั้งแต่แรกอย่างของพวกเราอ่ะ ก็เป็นชื่อแม่นะคะไม่ใช่ของเรานะคือยังไม่ได้มีการแยกเราจะแยกก็ต่อเมื่อ แม่เราเสียชีวิตหรือไม่ก็เวลาเจ้าหน้าที่เขาออกมาวัดอย่างล่าสุดที่เขาทำคทช.อันนั้นน่ะเขาให้ลูกอ่ะไปแยกออกจากพ่อแม่คือเอาเป็นส่วนของใครของมัน ตอนมีโครงการคทช.อันนั้นเขาไปวัดให้เจ้าหน้าที่เขาไปวัดให้จะมีนักศึกษา เขามาทำแล้วก็ไปแยกนะคะมีลูก3 คนมีที่อยู่ตรงไหนก็ไปเขาจับ GPS ชัดเจนแล้วก็แยกเป็นล็อกว่าตรงนี้ตรงนี้ของใครของลูกคนไหนคนไหน พี่พิษสวัสดีค่ะ ทำตามกันไปทำตามกันไป คืออะไร <laughs> ทำตามกันไปนี่คืออะไรคะ อันนี้คือเล่าให้ฟัง ผู้ช่วยเขาก็รู้นะคะผู้ช่วยเขาก็รู้ ผู้ช่วยผู้ใหญ่นะรู้หมดนะคะว่า ใครมีชื่อ นั่นน่ะมีชื่อครอบครองอ่ะเป็นเจ้าของที่ตรงนั้น ที่เขาสอบตอนนั้นก็คือทำไมที่ตรงนี้ถึงไม่ได้เราเข้าร่วมโครงการเพราะสาเหตุอะไร ทำไมถึงไม่มี อยู่ในโครงการคทช.ที่เขามาตรวจกันอันดับต้นๆที่เขาตรวจเลยนะคะ ทั้งหมดนะ ทั้งหมดทั้งแปลงสองแปลงอะไรเนี่ย อันนี้เขาถูกเขา อะไรนะเขาสอบ อันนี้มาเล่าให้ฟังเผื่อจะเป็นประโยชน์
ถามยายแหลมหน่อยยายแหลมก็รู้ใช่ไหมยายแหลมบอกผู้ใหญ่บ้านก็รู้ผู้ช่วยก็รู้ยายแหลมก็รู้ใช่ไหมว่าที่ตรงนั้นน่ะมีใครเข้าไปทำกิน จริงไหมอันนี้ถูกต้องไหมยายแหลมบอกว่าชาวบ้านรู้ผู้ใหญ่รู้เพราะฉะนั้นที่ตรงนั้นน่ะมันมีคนเข้าไปทำกินที่เขาแบกสปริงเกอร์ใช่ไหมยายแหลมยายแหลมก็รู้ใช่ไหมตรงนั้นน่ะ คุยตรงๆ
ก็คิดเอาแล้วกันนะคะ ว่าถ้ามีปัญหาอะไรนี่มันไม่ได้มี การแบ่งการอะไรชัดเจน เหมือนคทช.นะคะถ้าสมมุติว่าที่แปลงนั้นน่ะเข้าร่วมโครงการคทช.อ่ะ เข้าร่วมปุ๊บลูกกี่คนสมมุติที่ตรงนั้นแบ่งห้าคน อันนั้นมันจะมีข้อมูลละอยู่ที่ป่าไม้ แบ่งกันล็อกของใครของใครค่ะแต่ณเวลานี้ก็คือ1นะคะไม่ได้เข้าร่วมโครงการคทช. 2ก็คือเป็นชื่อคนคนเดียวที่ครอบครองตรงนั้นอยู่ อันนี้คือบอกด้วยความหวังดีนะคะ นะไม่อยากให้คนในหมู่บ้านตัวเองเดือดร้อน อย่าเพิ่งด่าแม่แหลมนะรอดูในอนาคตก่อนถ้าไม่หยุดนี่ก็หวังว่าจะรับผิดชอบด้วยนะคะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตนี่รับผิดชอบเขาด้วย
ยายแหลมพูดกระทบชิงมาหาค่อยอีกแล้ว ค่อยรับผิดชอบ แต่ป้ายานรับผิดชอบหรือเปล่า แต่ของค่อยหลักฐานแน่นนะยายแหลมจ้า ยายแหลมคนช่วย ใช่ไหมคะ
คือตอนนั้นน่ะมีการบอกผู้ช่วยให้ไปบอก คือเราไม่รู้ว่าผู้ช่วยนี่ได้ไปคุยไปบอกหรือเปล่า
จริงเปล่า
นะ
จริงเปล่ายายแหลม ยายแหลมพูดจริงเปล่าคะยายแหลมคนช่วย ยายแหลมโดยยานแฝงอีก ยายแหลมพูดเองนะที่มันไม่เข้าร่วมโครงการคอชยายแหลมพูดเองนะว่าผู้ใหญ่บ้านก็รู้ผู้ช่วยก็รู้ ยายแหลมพูดเองนะ
อ๋อพี่จินดาสวัสดีค่ะ นี่แหละค่ะ อันนี้มา เล่าหรือเปล่าเรียกว่าบอกดีกว่า
จริงไหม
คิดว่าที่ตรงนั้นน่ะเป็นที่ป่า เอาคิดดู เราก็ยังงงอยู่นะคะก็ยังงงอ่ะ อันนี้ไม่รู้จริงๆหรือว่าอะไร คือถ้าจะบอกว่าไม่รู้จริงๆนี่ มันก็ไม่น่าใช่นะคะเพราะว่าตั้งแต่ มีการลงมาตรวจตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะเขาก็ถามหาเจ้าของที่ เราก็ถามหาเจ้าของที่แต่มีการบอกว่า คือแบ่งให้ลูกแล้วแบ่งให้ลูกแล้วก็ให้ลูกคนที่ถูกอ้างถึงอ่ะมาให้ข้อมูล แล้วจะบอกว่าเป็นที่ว่างได้ยังไงคะ ที่คนคนเดียวทั้งแปลงนั่นแหละที่เหลือที่ลูกๆแบ่งกันก็คือมันยังไม่เป็นทางการมันยังไม่มีอยู่ในระบบ ของป่าไม้ ก็จะมีแค่ข้อมูล ของคนที่เป็นแม่เป็นเจ้าของที่เหมือนของแม่แหลมก็เหมือนกันเราก็เพิ่งแยกออกตอน ทำคทช.นี่แหละค่ะ ถ้าใครที่ยื่นเข้าร่วมโครงการคทช.อันนั้นนะเขาให้แยกเลย มีลูกกี่คนเขาก็ให้แบ่ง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 แล้วก็ ทำเป็นของลูกของใครของมันน่ะแยกออกจากแม่ เหมือนโฉนดคล้ายๆโฉนดนั่นแหละค่ะ แต่ตรงนี้คือเขาไม่ได้เข้าร่วมโครงการมันก็เลยไม่มีข้อมูลนะคะว่าแยกให้ลูกคนไหนบ้าง ของลูกคนไหนอยู่โซนไหนโซนไหนโซนไหนอ่ะเขาแบ่งกันเป็นล็อกเป็นล็อกนะ